อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาภาษาอาหรับของนักเรียนชั้นป สาม นะคะ ก็อย่างที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำในแบบฝึกหัดที่สามนะคะ หน้าที่ ยี่สิบ นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามายกมือขึ้นอ่านดูอาก่อนเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมา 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 อามีน อ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนนากิเราะห์กับมาริฟะกันอีกสักนิดนึงก่อนนะคะ อ่า เผื่อว่าเราอาจจะมีใครลืมไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ อ่า ดูซิยังจำได้อยู่ไหมนะคะ อ่า นากิเราะห์ นากิเราะห์เจาะจงหรือไม่เจาะจงคะนักเรียน ไม่เจาะจงนะคะ อ่า นากิเราะห์ไม่เจาะจงนะคะ อ่า ครูเขียนไม่สวยขอมาอัพด้วยนะคะ จะพยายามเขียนให้อ่านออกมากที่สุดนะคะ อาจจะเอียงบ้างนะคะ อ่า ไม่เจาะจงนะคะ ส่วนมาริฟะเจาะจงนะคะ ถูกต้องค่ะ อ่ะ แล้วข้อสังเกตของนากิเราะห์มีอะไรอีกคะ ไม่มีอาลิฟลาม อ่า ไม่มีอาลิฟลามนะคะ ส่วนมาริฟะทำไมคะ มีอาลิฟลามนะคะ แล้วก็นากิเราะห์เป็นยังไงอีกคะ สามารถใส่ ใส่อะไรได้คะ ตานวีนนะคะ อัน อ่า คุณครูเขียนใหม่นะคะ สามารถใส่ตันวีนได้นะคะ ฟัตฮะตัยน กัสรอตัยน ดอมมาตัยนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ <coughs> ส่วนมาริฟ้าใส่ได้ไหมคะ ใส่ไม่ได้นะคะ ใส่ได้แค่สระเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือฟัตฮะ กัสรอ และดอมมะ อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ อ่า นะกิรอไม่เจาะจง ไม่มีอาลิฟลาม สามารถใส่เป็นตันวีนได้นะคะ ตันวีนคือสระซ้อน อัน อิน อุน ฟัตฮะตัยน กัสรอตัยน และดอมมะตัยนะคะ ส่วนมาริฟะเจาะจง มีอาลิฟลาม และไม่สามารถใส่ตันวีนได้นะคะ ใส่ได้แค่สระเดียวนะคะ ก็คือ อา อี อู ฟัตฮะ กัสรอ และดอมมะนะคะ อ่า อย่างเช่นคำว่า นะกิรอ ไบตุน พอเป็นมาริฟะก็เป็น อัลไบตุ อ่า ยกตัวอย่างอีกหนึ่งคำนะคะ อย่างเช่น นะกิรอ กอลามุน พอเป็นมาริฟะ อัลกอลามุ นะคะ ทีนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่สามที่เราจะมาทำในวันนี้นะคะ คุณครูจะเลือกทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่สองข้อนะคะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกทำเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ในแบบฝึกหัดนี้กันนะคะ โจทย์เขาบอกว่า อิมละอิลฟารอกฟีมายะลีบิวัฎอิลกะลิมะติลมุนาซิบะ มินัลกะลิมาติตตาลียะนะคะ จงเติมในช่องว่างนะคะ โดยการนำคำที่เหมาะสมจากคำต่างๆต่อไปนี้มาเติมลงในช่องว่างนะคะ ก็คือให้นำคำที่กำหนดให้นะคะ มาเติมลงในช่องว่างนะคะ ให้ถูกต้องเหมาะสมนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคำคำที่เขาเรามาดูกันนะคะว่าคำที่เขากำหนดให้เนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อันนี้อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ นักเรียนเปิดไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ อ่ะ เรามาหาคำที่เหมาะสมไปเติมในช่องว่างกันนะคะ คำที่เขากำหนดมานะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด หก คำนะคะ อ่า เท่ากับจำนวนข้อพอดีเลยนะคะ อันนี้ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ลองดูเลขภาษาอาหรับดีๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า มีหกข้อพอดีนะคะ คำที่เขากำหนดให้นะคะ คำแรกนะคะ จามีลุน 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 แปลว่า สวย อ่า จามีลุน แปลว่าสวยนะคะ นักเรียนอาจจะเขียนกำกับไว้นิดนึงก็ได้นะคะ เขียนคำแปลกำกับไว้นิดนึงนะคะ เราจะได้เลือกมาเติมได้ถูกนะ จามีลุน สวย ต่อไปนะคะ คำที่เขาคำที่เขากำหนดมาให้คำที่สองนะคะ วะซีคุน วะซีคุน แปลว่า สกปรก สกปรก ต่อไปค่ะคำที่สามที่กำหนดมาให้นะคะมัฟตูฮุน มัฟตูฮุน แปลว่าเปิดอยู่ เปิดอยู่ เขียนกำกับไว้ได้นะคะเพื่อให้ง่ายนะคะต่อการที่เราจะเลือกมาใส่นะคะ ต่อไปนะคะคำที่สี่นะคะฮารุน ฮารุน แปลว่าร้อน ร้อน ต่อไปค่ะคำที่ห้าที่กำหนดมาให้นะคะซะกีลุน ซะกีลุนแปลว่าหนัก หนักนะคะ และคำสุดท้ายที่กำหนดมาให้นะคะคอฟีฟุนคอฟีฟุนแปลว่าเบา เบานะคะอ่ามาดูกันอีกครั้งนะคะว่าคำที่เขากำหนดให้มีคำว่าอะไรบ้างนะคะจามีลุนสวยวะซีคุนสกปรก มัฟตูฮุนเปิดฮารุนร้อน ซะกีลุนหนัก คอฟีฟุนเบานะคะมีหกคำนะคะอ่าทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อกันนะคะว่าคำที่กำหนดมาให้ในข้อเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างนะคะข้อที่หนึ่งนะคะอัลฮะจารุจุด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  อัลฮะจารุมาจากคำว่าฮะจารุนนะคะแปลว่าก้อนหินก้อนนี้มันจุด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 มันทำไมมันสวยมันสกปรกมันเปิดมันร้อนมันหนักมันเบาอ่านักเรียนลองเลือกมาเติมให้ถูกต้องนะคะ ข้อต่อไปนะคะข้อที่สองนะคะ อ่าเดี๋ยวครูอธิบายให้หมดทุกข้อก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูเลือกทำให้ดูสองข้อนะคะข้อที่สองนะคะอัลบาบูจุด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  อัลบาบูมาจากคำว่าบาบุนนั่นเองนะคะแปลว่าประตูบานนี้มัน จืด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 มันสวยมันสกปรกมันเปิดอยู่มันร้อนมันหนักมันเบาอ่ะอันไหนหนูลองเลือกมาดูนะคะ ข้อที่สามนะคะอัลกอมารุจุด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  อัลกอมารุมาจากคำว่ากอมารุนนะคะแปลว่าดวงจันทร์ อ่าดวงจันทร์มันจุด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 มันทำไมคะมันสวยมันสกปรกมันเปิดมันร้อนมันหนักมันเบาอ่าหนูลองเลือกมาดูนะคะ ข้อที่สี่นะคะอัลวารอกูจุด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  อัลวารอกูมาจากคำว่าวารอกูลนั่นเองนะคะแปลว่ากระดาษนะคะกระดาษแผ่นนี้มัน มันทำไมมันสวยมันสกปรกมันเปิดอยู่มันร้อนมันหนักหรือว่ามันเบา อ่า ข้อที่ห้าค่ะ อัลมินดีลู จุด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  อัลมินดีลู มาจากคำว่า มินดีลุนนะคะ แปลว่าผ้าเช็ดหน้านะคะ อ่า ผ้าเช็ดหน้ามันทำไมลูก อ่า ลองเติมไปดูนะคะ มันสวย มันสกปรก มันเปิด มันร้อน มันหนัก มันเบา อ่า ลองเลือกเติมให้เหมาะสมนะคะ ให้เหมาะสมให้มากที่สุดนะ ข้อสุดท้ายค่ะ อัลลาบานู จุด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  อัลลาบานู มาจากคำว่า ลาบานูนนะคะ แปลว่านมนั่นเอง นมแก้วนี้มัน มันทำไม มันสวย มันสกปรก มันเปิด มันร้อน มันหนัก มันเบา อ่า หนูลองเลือกมาดูนะคะ อ่า ให้เหมาะสมมากที่สุดนะคะ อ่า โอเคนะคะ เราก็รู้ความหมายกันหมดแล้วนะคะ ทั้งคำที่เขากำหนดมาให้นะคะ ทั้งคำที่อยู่ในข้อนะคะ ความหมายของประโยคนะคะ อ่า ทีนี้คุณครูจะเลือกทำให้ดูสองข้อนะคะ คุณครูขอเลือกเป็น ข้อไหนดีเอ่ย ข้อห้าละกันนะคะ คุณครูขอเลือกข้อห้านะคะ ข้อห้า อัลมินดีลู จุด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  ผ้าเช็ดหน้ามันทำไมคะ มันสวย สวยเข้าไหม ผ้าเช็ดหน้าสวยเข้าไหมคะ ก็เข้าอยู่นะ มันสกปรก อันนี้ก็ได้นะคะ มันเปิด อันนี้ไม่ได้นะคะ มันร้อน มันหนัก มันเบา อ่า สาม สี่ อันข้างหลังนี้ไม่ได้นะคะ ให้เลือก ให้เลือกระหว่างสวยกับสกปรกนะคะ ซึ่งคำว่าสวยเนี่ย มันยังเหมาะกับคำอื่นมากกว่าคำว่าอัลมินดีลูนะคะ เพราะฉะนั้นภาชนะนะคะ อัลมินดีลูจะคู่กับคำว่าวะซีคุนนะคะ อัลมินดีลู วะซีคุน อัลมินดีลู วะซีคุนนะคะ ภาชนะผืนนี้มันสกปรกนะคะ อัลมินดีลู วะซีคุน ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้สกปรก นักเรียนใส่ตามได้เลยนะคะ ที่ครูทำเป็นตัวอย่างนะคะ อ่า ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้สกปรกนะคะ อีกหนึ่งข้อนะคะ เอาเป็นข้อ ข้อไหนดีเอ่ย ข้อสี่ละกันนะคะ ข้อสี่นะคะ อ่ะ อันมินดีลูสกปรกเอาไปแล้ว อ่ะ กาทิ้งนะคะ อ่ะ ข้อสี่นะคะ อัลวารอกู จุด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  อัลวารอกู กระดาษแผ่นนี้มัน มันทำไม มันสวยเหรอ ไม่เข้านะคะ มันเปิดอยู่ ก็ไม่ค่อยเข้านะคะ มันร้อน อ้าว ไม่ค่อยเข้านะคะ มันหนัก มันเบา อ่า นักเรียนคิดว่าเหมาะกับคำไหนมากที่สุด อ่าคุณครูเฉลยนะคะ มันจะเหมาะกับคำว่า คอฟฟี่ฟุน มากที่สุดนะคะ กระดาษแผ่นนี้มันเบานะคะ มันเหมาะสมมากที่สุดแล้วนะคะ เอาคำที่เหมาะสมมากที่สุดของแต่ละคำนะคะ มาเขียนนะคะ ลองดูความเหมาะสมดูนะคะ ว่ามันเหมาะหรือเปล่าเวลาแปลแล้วเนี่ยเข้าใจไหม อ่า คอฟฟี่ฟุน อ่า ข้อสี่นะคะ ก็จะได้คำว่า อัลวารอกู คอฟฟี่ฟุน นั่นเองนะคะ อ่า โอเคนะคะ คุณครูก็ได้ทำแบบฝึกหัดที่สามนะคะ ในหน้าที่ยี่สิบนะคะ ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยไปทำในข้อที่เหลือนะคะ สี่ข้อนะคะ เลือกคำที่เหมาะสมมากที่สุดนะคะ มาเติมนะคะ อ่า นักเรียนลองดูนะคะ ลองเอามาเติมแล้วก็ลองแปลดูว่ามันเข้าใจไหมประโยคนั้นเนี่ย อ่า ก้อนหินก้อนนี้มันทำไม ประตูบานนี้มันทำไม ดวงจันทร์ดวงนี้มันทำไม นมแก้วนี้มันทำไมนะคะ อ่า นักเรียนก็ลองไปเลือกดูนะคะ ซึ่งคำที่เราเอาไปแล้วเนี่ยก็มีคำว่าวสีคุณกับคอฟีฟุนนะคะ ก็จะเหลือแค่จามีลุน มัฟตูฮุน ฮารุน สกีลุนนะคะ แค่สี่คำนะคะ อ่า ไม่ยากเกินไปนะคะ นักเรียนลองเลือกดูให้เหมาะสมนะคะ แล้วถ้าใครทำหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ส่งมาให้ครูประจำชั้นนะคะ ส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะ ส่งมาผ่านให้นักเรียนเนี่ยส่งผ่านครูประจำชั้นมานะคะ คุณครูจะตรวจดูนะคะ ว่านักเรียนทำได้ถูกไหมนะคะ อ่า การบ้านเหมือนที่บอกเลยนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดที่สามนะคะ เติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะ ในหน้าที่ยี่สิบนะคะ ซึ่งใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งรูปนะคะ แบบฝึกหัดนี้มาให้คุณครูตรวจนะคะ อ่า คาบนี้นะคะ คุณครูก็ฝากแบบฝึกหัดนี้ไว้อันเดียวนะคะ แค่สี่ข้อที่เหลือนะ อ่า คาบนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ